สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมทอมธนิสรนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับเทรดเดอร์วัยเก่าคนหนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์มากมายเหลือเกินนะครับชื่อของเธอก็คือ Sunny J. Harris นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอเรียกเธอว่า Sunny แล้วกันครับส่วนใครที่ยังไม่รู้จัก Sunny นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติของเธอให้ฟังนะครับเธออาจจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากมายนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเป็นมุมมองของประสบการณ์ของเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์มากมายครับเราสามารถเรียนรู้อะไรจากเธอได้บ้างรับชมกันเลยครับ
ยูแฮจัดกิจกรรมแข่งเทรดมาราธอนครับ เรานั้นจัดกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง โดยในรอบนี้เราจะแข่งขันกันทั้งหมด 1 ปีครึ่งเลยครับ โดยรอบสุดท้ายจะสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคมปี 2024 ก็คือปีหน้าเลยนะครับ รวมเงินรางวัลมากกว่า 7 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยเรานั้นจะแบ่งการแข่งเทรดออกเป็น 10 รอบด้วยกันครับ ในแต่ละรอบนั้นมีเงินรางวัลรวมมากกว่า 600,000 บาทเลยทีเดียวครับ ในตอนนี้มีเพื่อนๆสมาชิกลงทะเบียนไปมากกว่า 3,000 คนแล้วนะครับ และถ้าหากว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับเราสามารถที่จะกดลงทะเบียนได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าในตอนที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่แสดงว่ากิจกรรมในรอบแรกของเรานั้นมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นลงทะเบียนในการแข่งขันเทรดกับเรารอบแรกไม่ทัน ก็สามารถที่จะลงรอบ 2 ได้ ลงรอบ 2 ไม่ทันก็สามารถที่จะลงรอบ 3 ได้เช่นเดียวกัน โดยเรานั้นจะแข่งกันทั้งหมด 10 รอบเลย ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังสนใจสามารถที่จะลงทะเบียนกับเราได้แล้วที่ Line @uhasthailand สามารถที่จะกดแอดไลน์เพื่อลงทะเบียนได้เลยนะครับ หวังว่าเราจะได้พบเจอกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
มาเรื่องกันที่ประวัติของซันนี่นะครับซันนี่เนี่ยเป็น CEO ของ Sunny Harris Enterprise เธอนะครับที่ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมานะครับแล้วเธอก็ยังเป็น full time trader ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งบริษัทของเธอนั้นก็ทำเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลครับเอกสารรวมไปถึงการให้บริการทางธุรกิจด้วยนะครับซันนี่ได้เริ่มต้นการเทรดตั้งแต่ปี 1981 ครับจนถึงณปัจจุบันก็เป็นเวลามากกว่า 42 ปีเข้าไปแล้วนะครับถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์มากมายเลยทีเดียวนะครับถ้าดูกันที่เรื่องระยะเวลาในการเทรดของซันนี่นะครับซันนี่นะครับก่อนที่เธอนั้นจะผันตัวเข้ามาเป็นเทรดเดอร์นะครับซันนี่เธอเป็นโปรแกรมเมอร์และยังเป็นนักคณิตศาสตร์อีกด้วยนะครับซันนี่เนี่ยได้เทรดจนเธอได้เขียน magazine ของเธอขึ้นมาเองนะครับและ magazine นั้นก็มีชื่อว่า Trader Catalog Resource Guide ต่อมานะครับในปี 1993 นะครับเธอก็ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับ The Money Mentor นะครับและเธอก็ยังได้รับการจัดอันดับให้ได้เป็นเทรดเดอร์อันดับหนึ่งในหมวดหมู่ผู้ทำกำไรต่ำกว่า 10 ล้านเหรียญถึง 2 ปีซ้อน และผลกำไรที่ซันนี่ทำได้ก็คือ 365% และ 178% นะครับถือว่าเป็นการทำกำไรที่เยอะมากๆนะครับถ้าดูกันในจำนวนของเปอร์เซ็นต์ถือว่าเก่งมากๆตอนนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับทางช่อง Design to Trade นะครับของ Ethan Creed นะครับว่าก่อนหน้าที่เธอจะเข้ามาเส้นทางการเทรดนั้นซันนี่ก็มีบริษัทซอฟต์แวร์เล็กๆทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกซันนี่เนี่ยพอมาในปี 1980 ครับเธอก็ตัดสินใจขายบริษัทของเธอทิ้งและเกษียณตัวเองออกมาเพื่อไปท่องเที่ยวนั่นเองทำนู่นทำนี่ตามภาษาคนที่อยากจะพักผ่อนนะครับพอนานๆเข้าเธอก็รู้สึกว่าเบื่ออยากที่จะหาอะไรทำก็เป็นธรรมดานะครับของคนที่เบื่อนะฮะจากการที่เธอขายบริษัทนั้นทิ้งไปนะครับเธอก็ยังมีเงินเก็บจากตรงนั้นอยู่ซันนี่เล่าว่าเธอนั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการเทรดเลยอะไรคือการเทรดและรวมไปถึงเศรษฐกิจต่างๆด้วยการลงทุนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นเราแรกๆก็คงงงเหมือนกันนะครับว่าอะไรคือการเทรดอะไรพวกกราฟอะไรพวกนี้เราก็คงไม่มีความรู้ถ้าเราไม่ได้เข้าไปศึกษาก่อนใช่ไหมครับเธอก็ตัดสินใจนำเงินของเธอนั้นไปให้กับผู้จัดการการลงทุนครับเชื่ออะไรไหมครับว่าเธอเล่าให้ฟังว่าหลังจากนั้นน่ะผู้จัดการคนนั้นแทนที่เธอจะได้กำไรกลับมาใช่ไหมครับกลับกลายเป็นว่าเธอสูญเงินไปมากถึง 75,000 เหรียญนะครับภายในเวลา 3 สัปดาห์หากเราย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นนะฮะถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ 75,000 เหรียญถ้าเราลองคูณกันแล้วเนี่ยถ้าแปลงเป็นเงินไทยนะครับก็เกือบได้ว่าเป็นแสนอยู่เหมือนกันเรียกได้ว่าโอ้ไม่ใช่สิน่าจะเป็นล้านนะครับซันนี่ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจะเสียเยอะขนาดนั้นเธอก็ทำได้เหมือนกันนะครับ <laughs> นะฮะเราไม่ต้องไปฝากให้กับผู้จัดการคนนั้นก็ได้ถ้าเราจะเสียมากขนาดนั้นนะครับซันนี่เลยเริ่มที่จะศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นในการเทรดอันนี้คือจุดเริ่มต้นของเธอเลยนั่นคือเธอเสียนะครับแล้วก็เลยแบบโอ้ไม่เอาละไปฝากคนอื่นทำเนี่ยมันก็เสียมากขนาดนั้นถ้าเราเป็นคนเทรดเองเนี่ยมันจะดีกว่าในช่วงแรกนะครับเธอเริ่มการพลอตกราฟด้วยตัวเองบนกระดาษนะครับเริ่มอ่านข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ในทุกๆเช้านะครับเพื่อนำข้อมูลของเมื่อวานนะครับมาเขียนกราฟของตัวเองในสมัยก่อนนะครับคนที่เขาเขียนกราฟนะครับในช่วงการเทรดนะครับจะนำข้อมูลจากหนังสือพิมพ์นะซึ่งหนังสือพิมพ์เนี่ยจะเป็นการนำข้อมูลจากของเมื่อวานเนี่ยมาตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ challenge มากพอสมควรแล้วก็เธอเพื่อที่จะการเขียนการกราฟของตัวเองแล้วเนี่ยแล้วก็วิเคราะห์ว่าตลาดจะไปทิศทางไหนนะครับอันนี้ผมในส่วนตัวแล้วนะผมต้องนับถือซันนี่เป็นอย่างมากเลยนะครับคือในฐานะของคนที่ติดตามแล้วก็ชอบการฟังความคิดและกระบวนการการปฏิบัติต่างๆจากคนอื่นเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าซันนี่เนี่ยเขามีความพยายามและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับตอนแรกๆถ้าเราไปเรียนรู้จากสิ่งใหม่ๆเลยอย่างเช่นเราไม่รู้กับการเทรดเลยเนี่ยแล้วยิ่งสมัยนั้นนะครับการพอร์ตกราฟด้วยตัวเองหรือว่าการเขียนกราฟด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่เหมือนกันในตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มัน real time ใช่ไหมครับมันก็โชว์ได้เลยมันทำให้เราง่ายแต่สมัยนั้นเนี่ยคือเราต้องเอาข้อมูลเก่านะครับจากของเมื่อวานเนี่ยจากหนังสือพิมพ์ณวันนี้เพื่อมาเขียนกราฟด้วยตัวเองเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลามากพอสมควรและต้องใช้ความชำนาญมากพอสมควรด้วยนะครับซึ่งที่ซันนี่เข้ามาเริ่มการเทรดแรกๆมันอาจจะเกิดการที่เธอนั้นเบื่อนะครับก็เลยเอาเงินให้กับผู้จัดการคนนั้นถ้าเกิดว่าผู้จัดการคนนั้นไม่ได้ทำให้เธอขาดทุนมากถึง 75,000 เหรียญนะครับผมก็คิดว่าเราอาจจะเห็นซันนี่ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปก็ได้ใช่ไหมครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ซันนี่ต้องเข้ามาเทรดด้วยตัวเองซันนี่ยังกล่าวเสริมอีกด้วยนะครับว่าตอนที่เธอเริ่มเรียนการเทรดแรกๆนะครับเธอก็เรียนรู้จากโบรกเกอร์คนหนึ่งครับที่คอยช่วยแนะนำและให้เธอเข้าใจว่าอันไหนที่เธอควรจะลงทุนอันไหนที่เธอควรจะต้องระวังก็ มันไม่ใช่ว่าซันนี่เนี่ยศึกษาด้วยตัวเองนะครับแต่ก็ยังมีคนอื่นที่เข้ามาช่วยเธอด้วยเหมือนกัน นี่ทำให้เราเห็นว่าการที่เรามีเพื่อนหรือว่าคนที่มีคอยช่วย support เนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยอีกแรงหนึ่งก็ได้นะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาได้ต่อไปในส่วนของการลงทุนนะครับซันนี่กล่าวว่าเธอนั้นไม่ลงทุนแค่กลุ่มของ Stock Market เพียงเท่านั้นนะครับแต่มันยังรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์และทองคำด้วย ในมุมมองของซันนี่นะครับซันนี่คิดว่าเขาเนี่ยไม่สมควรจะต้องเอาไปพึ่งแค่ Stock Market อย่างเดียวนะฮะเราบางทีเราต้องกระจายความเสี่ยงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการ risk management ที่ดีนะครับสมมุติว่าถ้า Stock Market อันนึงเนี่ยมันร่วงลงไปแล้วเราลงทุนไปมากพอสมควรเนี่ยเราก็มีแต่เสียกับเสียใช่ไหมครับแต่ถ้าเรากระจายความเสี่ยงไปให้กับสินทรัพย์อื่นอย่างเช่นทองคำก็ดีหรือว่าอะไรก็ดี เราอาจจะได้กำไรจากส่วนหนึ่ง และเสียกำไรจากส่วนหนึ่ง มันทำให้เราแบบถัวๆกันไป อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของซันนี่ที่ให้กับนักลงทุนทั่วไปนะครับไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่าก็สามารถรับฟังกันได้นะครับผมในส่วนของคำแนะนำนะครับเธอให้คำแนะนำว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเมื่อย้อนกลับไปตอนที่เธอนั้นยังเป็นนักคณิตศาสตร์อยู่นะครับซันนี่เธอก็ไม่เชื่อเรื่องจิตวิทยาในการเทรดเธอคิดว่าการมีวินัยและการตั้งกฎเป็นของตัวเองนั้นดีที่สุดครับการที่เธอประสบความสำเร็จมากจนทุกวันนี้นะครับก็เพราะว่าเธอมีกฎเป็นของตัวเองครับสำหรับผมแล้วนะครับการมีกฎเป็นของตัวเองก็ถือว่าดีมากพอสมควรนะครับเพราะมันจะทำให้เรานั้นไม่หลงทางนะฮะและมันก็จะทำให้ผมนั้นยังคงความตั้งใจและเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ได้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของ Sunny J. Harris นะครับเทรดเดอร์วัยเก่านะครับกับประสบการณ์ที่มากมายมากกว่า 42 ปีนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคำแนะนำของซันนี่ที่ให้กับเรามานะครับ สามารถพิมพ์ลงไปในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของซันนี่นะครับ แต่ว่าอย่างไรถ้าคิดเห็นหรือชอบใจนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ถ้าใครที่อยากอ่านได้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด